ครับร้านอีลัคกี้ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา แปด ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Clover M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงกล่องต่างๆนะครับ ตาม map นะ ตามหมู่บ้านว่าเราดูยังไงเก็บยังไงนะครับ มันจะมีกล่องสมบัติโบราณ กล่องสมบัติโบราณ หรือว่าเขาเขาเรียกว่ากล่องกล่องไม้เก่าอะ กล่องสมบัติเก่าเนี่ยถ้าเกิดเราไปเตะ เปิดใช่ไหมครับ มันจะได้เพชรหนึ่งร้อยต่อหนึ่งรอบ ก็คือได้แค่รอบเดียว แต่ว่ามันจะมีพวกกล่องไม้ธรรมดา มันจะเกิดทุกหกชั่วโมง อันเนี้ยเราเราเตะมีโอกาสจะได้คริสตัลเนี่ยสิบเม็ด ต่อหนึ่งกล่อง ถ้าวันไหนดวงดีก็ได้อยู่ประมาณสามสิบนะครับ แล้วก็ได้ค่าชื่อเสียงห้าสิบแต่มันสุ่มนะ หลักๆก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆแบบขี้เกียจก็แค่มาเตะกล่องเก่าครับ เออเดี๋ยวจุดสมบัติแผนที่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหมีจะขึ้นเครดิตให้กับคุณธนาพัฒน์นะครับ ปิ้งปิ้งปิ้งเราตรงนี้เลยนะครับ ก็ไปดูข้อมูลของแกได้นะครับ อันนี้หมีก็เอามาช่วยผู้เล่นแล้วกัน เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เข้าบอร์ดเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวหมีบอกการเล่นให้ฟังก่อนแล้วกันสำหรับคนที่ยังงงอยู่นะครับ วิธีการที่เราจะดูสมบัติเนี่ยใน map นั้นเนี่ยมันเหลือกี่กล่องใช่ไหมครับเพื่อนๆกดคำว่าบันทึกการผจญภัยเห็นไหมครับมันจะเขียนเห็นไหมหีบสมบัติคงเหลือสามนั่นหมายความว่า map นั้นเหลือสมบัติสามเพื่อนๆก็แค่ไปเดินหานะครับ อ่าเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตแปะจุดให้ดูก่อนเลยนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวหมีขอแปะเลยครับปิ้งปิ้งปิ้งอ่ะอันนี้ที่เราจะต้องเดินขึ้นมาเพื่อนๆเห็นเห็นคำว่าดาวไหมดาวเนี่ยคือสมบัติเก่าครับจะเปิดได้รอบเดียวมันจะได้เพชรนะส่วนหนึ่งกับสองเนี่ยมันมีหนึ่งกับสองเนี่ยมันคือลังไม้ปกติครับ กล่องไม้กล่องไม้ธรรมดาพวกนี้มันจะประมาณหกชั่วโมงเกิดก็ถ้าเกิดเพื่อนๆว่างก็ควรมาเตะเรื่อยๆนะ นะอันนี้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 ถังไม้ธรรมดาครับอันนี้จะสุ่มเกิดหกชั่วโมง ส่วนใหญ่เตะมันจะได้พวกของแบบเงินบ้างอะไรบ้างนานๆจะได้เพชรจะสิบนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขยันก็มาเตะได้เลยนะครับนี่จุดสองกล่องตามแผนที่เป๊ะเลยเห็นไหมอ้าวเห็นไหมนี่ได้เพชรแดงสิบเลยนะได้เพชรแดงสิบเลยเอ้ยเอ้ย Black Black Clover เพชรแดงมันอีกเกมขออภัยฮะนี่เนี่ยครับเนี่ยแหละคือหีบสมบัติเก่ามันจะเปิดได้แค่รอบเดียวครับ นี่เห็นไหมเราจะได้เอ่อ Black Crystal หนึ่งร้อยเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขยันก็พอเราเตะไปนี้ตรงนี้ไปเพื่อนๆก็นับเวลาหกชั่วโมงมันจะเกิดเพื่อนๆก็มาเตะต่อบางทีอาจจะได้ Black Crystal ประมาณสิบนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตออกนอก map ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไป แต่คือคุณภัทรเขาไม่ได้ลงทุก map นะแต่ก็หลาย map อยู่นะครับแป๊บนึงนะมันมันออกตรงนี้ได้ไหม อ่าออกตรงนี้ได้นะครับอ่าต่อไปเราไปที่แผนที่โลกหนึ่งนะครับเมืองคิก้านะเมืองคิก้าอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยอ่าหมู่บ้านคิก้าใช่ไหม โอ้โหชื่อเมืองยอมใจเลยนะ เออเพื่อนๆกดสลับได้เห็นไหมมันจะมีบอกครับเวิร์นสามอย่างเงี้ยคือ แต่ละหมู่บ้านมันมันอยู่คนละเวิร์นนะเพื่อนๆก็ต้องพยายามหาหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าเอาเนี่ยแหละหมีเอาคิก้าเนี่ยแหละ นี่ เอ๊ะ ไม่ใช่นี่หว่า แป๊บนึงนะ อ๋อ อยู่นี่ ผมว่าคิก้า <laughs> แล้วมันหุบเขา อ่า ต่อไปเป็นจุดหมู่บ้านคิก้านะครับ หมีขออนุญาตแปะเลยแล้วกันนะครับ หมู่บ้านนี้จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด กล่อง แต่ว่าหมีแอบมาเตะแล้ว เตะไปห้าแล้ว เพื่อนๆก็ไปเน้นตรงจุดดาวก่อนเลยครับ เห็นป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดพวกนี้มันจะได้ Black Crystal นะครับ หมียังไม่เตะใต้บันได เดี๋ยวหมีขออนุญาตเดินไปเตะใต้บันไดก่อนนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเทพเข้าสองตัวต้องใช้คริสตัลเยอะนะครับ ถ้าสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยก็ ต้องขยันสักนิดนึงนะครับ อันนี้ถังไม้ธรรมดาครับ อันนี้มีโอกาสสุ่ม Black Crystal สิบกับเงิน นี่อยู่ข้างในเลยเห็นไหมครับ ข้างในสุด ตามแผนที่มาร์คแลนด์เลยนะ ตามแผนที่มาร์คแลนด์เลยนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปเตะเลยครับ ว้าว Black Crystal หนึ่งร้อย โอ้โห สุดยอดไปเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปข้างๆอีกอันหนึ่งนะครับ นี่สมบัติเก่าตรงนี้จะได้สี่ โอ้โห Black Crystal สองร้อยแล้วอ่ะน้องๆ ว้าว โอ้โห สบายสบายบุ๋ยบุ๋ยเลยนะ โอ้โห ถ้าไม่มาทำนี่แย่เลยนะครับ คริสตัลเยอะเลย แล้วก็ตรงจุดนี้จะมีอีกสองจุด แต่หมีรู้สึกว่าหมีเก็บไปแล้วนะ ตรงเนี้ย เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวหมีดูของหมีก่อน อ่ะ เหลือสามแล้ว หมีรู้สึกของหมีจะเหลือฝั่งซ้ายตรงนี้หมีมาเก็บแล้ว นี่ อันที่สามมันจะเป็นหอบ เอ่อ หีบสมบัติวางไว้ตรงเนี้ย อันนี้หมีเก็บไปแล้ว มันเก็บไปแล้วมันเลยหายไปแล้วนะครับ แล้วก็อันที่สี่ตามจุดเลยนะ เห็นป่ะตรงขวาบนรูปดาวตรงนี้หมีก็เก็บไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยจำได้มันอยู่ตรงนี้ครับ เก็บไปเรียบร้อยแล้ว รู้สึกจะได้เป็นเศษการ์ดนะครับ เศษการ์ดตรงนี้เนี่ยเนี่ยผลึกแห่งความทรงจำตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเก็บด้วยนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปเตะกล่องตรงซ้ายหน่อยละกัน มีขาดแค่ตรงซ้ายยังไม่ได้เตะ ก็ขอไปเตะหน่อยละกันนะครับ คือจริงๆมันไม่ต้องมีแผนที่ก็ได้ครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาเพื่อนๆดูจุดเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆเข้ามาดูจุดเห็นไหมมันมีอยู่สามอัน ก็คือเพื่อนๆก็พยายามเดินหาในแมปนี้แหละครับ แต่ถ้ามีแผนที่มันก็จะมองมันก็จะง่ายกว่าไงแค่นั้นเองนะ ก็แต่ว่าแผนที่ต่อไปรู้สึกเออ คุณธนาพัฒน์แกไม่ได้ลงแล้วนะครับ แกไม่ได้ลงแล้วนะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปหาเองนะครับ ก็คือไม่มีอะไรครับ ไปทุกแมปเลย กดดูสมบัติ สมบัติไหนขึ้นเพื่อนๆก็ไปเดินหา ถ้าเป็นสมบัติเก่าเพื่อนๆก็จะได้ Black Crystal หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเป็นสมบัติธรรมดาก็จะได้ Black Crystal สิบกับเงินนะ อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับ เอ๊ะหมีเตะไปแล้วเหรอเนี่ย ต้องใส่เดินไปเตะแล้วตรงเนี้ย เตะไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราเตะกล่องสมบัติเก่าพอครับ <laughs> ขี้เกียจ อ่านี่ไง ตามโพยเป๊ะเลย นี่เตะซะหน่อย แอสตาคุง ตรงนี้อันหนึ่งนะครับ โอ้แต่เอาจริงๆ ถ้าไม่มีโพยก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เดินกันขาแหกเลย <laughs> ยิ่งถ้าเป็นพวกเมืองหลวงเมืองโคเวอร์เมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ย โอ้โห เรียบร้อยเลย มีรู้สึกหมีจะเหลืออันสุดท้ายแล้วไม่รู้อยู่ไหนอะ อืมเหลือสุดท้ายแล้ว อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนั้นแน่เลยอ่ะหมีมีเตะไปยังวะห้า จำได้ว่าเตะไปแล้วไม่เห็นนะครับ เตะไปแล้วเตะไปแล้ว น่าจะอยู่ทางขวาตรงนี้ครับหมีน่าจะลืมสักจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยจุดเนี้ยเตะแล้วนี่ สอง เตะไปแล้วครับ เอ๊ะตรงนั้นก็เตะไปแล้ว ไม่เจอแล้วว่ะมีค่าอีกจุดหนึ่งไม่รู้ตรงไหน เออช่างมันละกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นต่อ คราวนี้คือคราวนี้เพื่อนๆก็น่าจะเออรู้วิธีการเตะกล่องแล้วนะครับ ได้เพชรหนึ่งร้อย สำหรับกล่องเก่านะครับ เพื่อนๆก็ควรที่จะอะไรครับ เดินหาตามเมืองเลยครับ ไปตามเมืองว่างตรงไหนก็ไปเลยครับ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้เพชรฟรีๆใช่ไหมครับ จะได้ไปเปิดกล่องสบายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเดินออกนะ อ่ะต่อไปในส่วนรังเอ่อหน่วยกระทิงดำนะครับ อันนี้ก็เป็นของเครดิตคุณธนพัฒน์นะครับ มีก็แปะไม่ดูนะครับ กล่องมันจะอยู่ตรงกลางเลยครับ กล่องจะอยู่ตรงกลางเลยนะ มันยังเข้าไม่ได้หรอ อ๋อรังเรากดเข้าต้องต้องไปกดเข้าอีกหมดเปิดประตูเข้าไม่ได้ใช่ไหมอ๋อนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงทางเข้าเลยนะ แต่มันแค่ถังไม้โอ๊กมันไม่ได้กล่องเก่านั่นไง ต่อไปก็คืออาณาจักรโคเวอร์นะครับ อาณาจักรโคเวอร์ เดี๋ยวหมีพาไปดูอีกสักที่หนึ่งก็พอแล้ว แล้วเดี๋ยวหมีจะแปะแผนที่ให้นะ เพื่อนๆก็ลองไปเดินเดินดูหาเองนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสีย เออคลิปมันจะได้ไม่ต้องยาวมากนะ หมู่บ้านโคเวอร์อยู่ไหนวะ <laughs> อาณาจักรโคเวอร์ อาณาจักรโคเวอร์ อาณาจักรโคเวอร์อยู่ข้างล่างครับ มาแกสตา เออหมีชอบนะ ที่มันทำตัวน่ารักดีอะแต่ว่ามันควรจะมีตัวละครให้เราเปลี่ยนเดินบ้างนะ กองบัญชาการหน่วย อ่ะเราพอเราเข้ามาสู่อาณาจักรโคเวอร์ใช่ไหมครับ นี่เขาจะบอกว่าเรามีอยู่ห้าใช่ไหมครับ ก็แปลว่าเราต้องหาห้ากล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะให้ดูเลยนะครับ มันจะอยู่มีห้าจุดตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมอันแรก อันแรกหีบสมบัติเก่าแน่นอนว่าต้อง Black Clover สิบ โอ้โหหนึ่งร้อยมันหวานเลยนะ แบบ หวานเจี๊ยบเลยนะอันนี้ โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะต่อไปอันที่สองกันต่อนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะนั่นไงครับเจอแล้ว แต่อันนี้จะมีเอ่อสมบัติเก่าจะมีอยู่แค่สองอันนะครับ อันนี้จะเป็นพวกรางไม้นะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปร้านค้ากันต่อเลยครับ อ่าเหลืออีกสองจุดข้างในสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆเดินสามารถเดินไปตามโพยได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเดินไปตามโพยได้เลยนะครับผม นี่ เปี้ยง แล้วก็ข้างในก็จะเป็นดาวนะครับ จะได้อีก ว้าว Black clover สิบ เห็นไหม ทุกหกชั่วโมงอ่ะ เพื่อนๆเดินมาเตะกล่องได้ครับ ปั๊ม ปั๊มได้นะ ถ้าขยันอ่ะ มีว่า เออ ถ้าเกิดเพื่อนๆขยันจริงอ่ะ เพื่อนๆมาเตะกล่องเก่าเนี่ย ทุกเมืองนี่ก็ได้เยอะอยู่นะ น่า น่าจะได้เยอะอยู่ ได้ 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 Black Crystal เมืองละสิบ ยี่สิบ อย่างเงี้ย หกเจ็ดเมืองก็ได้เป็นร้อยใช่ไหม อ่า อ่ะ จบไปในส่วนอาณาจักรโคเวอร์นะครับ โห เกมเกมมันต้องกดเดินออก <laughs> เดินออก โอเค ไม่ต้องเดินออกนะ กดตรงโลก ต่อไปก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต่อไปก็คือแผนที่โลกสองนะครับ ดันเจียนทางเข้านะ นี่ เวลาเพื่อนๆกดแผนที่เพื่อนๆกดขวาล่างเห็นไหมคำว่ารังมันจะมีคำว่าแผนที่เนี่ย เพื่อนๆกดตรงนี้เลยเนี่ย แล้วเพื่อนๆไล่ไปเลยครับ กดไล่ออทุกดันเจียนเลยครับ ดันเจียนทางเข้า ศูนย์สอง หาแป๊บนึงนะครับ ดันเจียนทางเข้า นี่อยู่นี่ครับ ยูฮู อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะโพยเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเข้ามาก่อน อ่า โอ้โห เอ้ย อัน อันนี้หมี หมีจำได้ว่าหมีเก็บมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตแปะเลยกันครับ ปิ้งปิ้งปิ้ง โอ้ แต่หมีไม่วิ่งแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวหมีขออนุญาตแปะไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะว่ามีที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะ เพื่อนๆสามารถเช็คได้ก็คือ คือพอเข้ามาเสร็จกดบันทึกเห็นไหม เหลือกล่องหนึ่งหนึ่งเพื่อนๆก็เดินเข้าไปเตะก็ดูในโพยในแผนที่เลยนะครับ อ่ะ ต่อไปก็คือแผนที่โลก ศูนย์สี่ เมืองเนอันนะครับ เมืองเนอัน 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 แผนที่โลก ศูนย์สี่ นี่เขาหิมะ แล้วเราก็ไปที่เมืองเนอันเลยนะครับ เมืองเนอันนี่หมีไม่เคยเข้ามาเก็บเลยมั้ง อ่ะ ลองเอาไปสักนิดหน่อย เอ้ย มันเข้าไม่ได้วะ โอ้ มันต้องเข้าทางนั้นด้วย อันนี้เป็นสถานที่สุดท้ายที่หมีจะวิ่งเก็บให้ดูนะ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับบางคนที่แบบเฮ้ยไม่รู้ว่ามันมีวิธีเก็บแบบนี้อยู่นะ คือตอนเนี้ยคริสตัลหมีมาเก็บเนี่ยแป๊บเดียวเองหมีได้มาพันกว่าแล้วเนี่ย เพราะนั้นเพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับ หมีมั่นใจเลยทำหมดออแผนที่หมดนะ โอ้โหได้เยอะแน่นอนอะ เฮ้ยหมีเก็บหมีมาเตะแล้วเหรอ มันไม่มีอะ <laughs> เตะไปแล้วแน่เลยว่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันมีโบสถ์ตรงนี้ อ๋อหมีมาเก็บแล้วหมีมาเก็บแล้วครับหมีมาเตะแล้วหมีมาเตะแล้ว เมืองเนอันเนี่ย จำได้ว่ามาทำ quest ก็เลยแอบมาเตะนิดนึงนะครับ เอออันนี้หมียังไม่ได้น่าจะอยู่ในโบสถ์เนี่ยครับนี่สมบัติเก่าได้ Black Crystal หนึ่งร้อยว้าวอัสโซ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหมีขอไม่เดินแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวหมีจะแปะแต่ละแผนที่เลยครับแล้วเพื่อนๆก็เอ่อไปตามเมืองตรงนั้นให้ให้ถูกชื่อเมืองแล้วเพื่อนๆก็เดินเก็บเอาแค่นั้นเองครับจบ อ่ะต่อไปเป็นเมืองแผนที่โลกศูนย์ห้านะครับชายหา ชาย อะไรเนี่ยดาเคลนะดาเคลนะครับก็จะมีในส่วนบันไดอ๋อนี้หมีเก็บไปแล้วอันนี้หมีเก็บไปแล้วหมีขอไม่ไปแล้วกัน เพื่อนๆไปตามโพยเลยครับ อ่ะต่อไปคือแผนที่ โลกห้าวิหารใต้สมุทรนะครับก็จะมีในส่วนกล่องสมบัติเก่าหนึ่งแล้วก็กล่องไม้สองกล่องไม้สองมันจะสามารถเกิดทุกหกชั่วโมงเพื่อนๆเน้นเน้นคือดาวครับสมบัติเก่ามันจะได้ Black Crystal หนึ่งร้อยนะ ก็ควรไปทำทุก map ครับอย่างน้อยเพื่อนๆคิดว่า map หนึ่งมันได้เพชรหนึ่งร้อยก็คือคุ้มแล้วถูกไหมฮะประมาณนี้นะ อ่ะก็จบเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะแต่ว่าเออมันอาจจะมีอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าที่หมี ที่หมีดูตอนนี้มันมีอยู่แค่นี้ เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังแบบเออกำลังหา Black Crystal อยู่นะครับ แล้วก็ที่แน่นอนคือมันจะได้เออเออผลึกความทรงจำด้วยนะครับก็สามารถได้การ์ดด้วยก็ควรจะทำด้วยนะครับและแน่นอนว่าเพื่อนๆก็พยายามจำจุดเอ่อ กล่องไม้ไว้ด้วยละกัน กล่องเก่ากล่องเก่าไม่ต้องจำนะกล่องเก่ามาเตะได้รอบเดียวพวกกล่องไม้ธรรมดาทั่วไปหกชั่วโมงเกิดถ้าเพื่อนๆว่างก็หกชั่วโมงก็มาเตะรอบเนี่ยไล่เมืองไปเลยห้าหกเมืองมันก็น่าจะได้ Black Crystal สักร้อยหนึ่งนะครับ อ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับโอ้คลิปนี้แผนที่มีต้องขอบคุณคุณธนพัฒน์ด้วยนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ